ตอนนี้เนี่ย ผีกระหังเนี่ยออกมาแล้วนะทุกคน มึงไปจับกินไก่ชาวบ้านเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ พี่ครับวันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะกลับมาที่บ้านยายปอบนะครับ ผมเนี่ยเจอพี่ชายนะครับ เจอผีกระหังเนี่ย มาบุกที่บ้านยายปอบนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ข่าวว่าผีกระหังเนี่ยจับกินไก่ชาวบ้านเนี่ยหมดหลายตัวเลยนะพี่ๆก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะลองมา ซุ่มดูที่บ้านยายปอบนะครับ ว่าผีกระหังตัวนั้นเนี่ยยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ พี่วิชัยเนี่ยมาก็เจอดีนะครับ แล้วก็เพื่อนติวมาเพื่อนติวก็เจอนะครับพี่ๆครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้นะผมจะเจอหรือเปล่านะ นี่นะครับพี่ๆวันนี้ผมนะครับได้เอา นี่เลย คือสร้อยที่องค์หญิงเนี่ยให้ผมไว้นะครับ ผมเนี่ยเอามาติดตัวตลอดเลยนะครับ แล้วก็ ผมเอาหนังสติ๊กเนี่ยมาด้วยนะ ถ้าวันนี้เนี่ยผมเจอนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาหนังสติ๊กเนี่ยยิงใส่มันเลยนะครับพี่ๆนะครับ ไม่รู้ว่า ผีกระหังเนี่ยมันมาอยู่ที่บ้านปอบจริงหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะลองมาซุ่มดูเงียบๆนะครับ ก็ผมเนี่ยเดินมาเลยนะพี่ๆนะไม่ได้มากับมอไซค์นะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งซุ่มดูเงียบๆเลยดีกว่าไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปพี่ๆนี่นะครับพี่ๆก็เป็นทางบ้านของยายปอบนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้มาเกือบจะเป็นปีแล้วนะพี่ๆจริงๆอะเราก็ขับมอเตอร์ไซค์มาได้แต่ว่า เราเนี่ยไม่ขับมานะ สมมุติถ้าผมขับมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมผมกลัวว่า ผีกระหังเนี่ยมันจะได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็ทุกคน ดูมดเนี่ยเต็มเลยนะพี่ๆไม่รู้ว่ามดหรือปลวกไม่รู้นะครับนี่ เป็นทางเลยนะครับ โห ก็คือแบบ กอไผ่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยจะเจอผีกระหัง อย่างที่คนอื่นเจอกันหรือเปล่านะ นี่เลยพี่ๆ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงบ้านยายปอบแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีปอบเนี่ยอาศัยอยู่นะ โหพี่ๆ ก็คือแบบ บ้านของคุณยายปอบเนี่ย น่ากลัวมากเลยนะ วังเวงสุดเลยนะครับ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะ เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาไหว้ ศาลตายายก่อนนะครับทุกคน นี่นะ นี่ก็เป็นศาลตายายนะครับ ตั้งอยู่กลางป่าเลยนะครับ โอเค เฮ้ย โหพี่พี่ สวยมากเลยนะไม่รู้ว่าใครเอามาปลูกนะครับ มันเหมือนเป็นด่างเลยนะ ทุกคนดู วันนี้เนี่ยที่ผมเนี่ยกล้ามาคนเดียวนะครับก็คือผมเนี่ยได้ เอาหนังกระติกแล้วก็ สร้อยที่องค์หญิงรับแลเนี่ยให้ผมไว้นะครับผมเนี่ยติดตัวไว้ตลอดเลยนะ ทุกคน เหมือนเรามาเจอกับ ผ้าถุงของยายปอบเลยนะ ไม่รู้ว่าใช่ผ้าถุงของยายปอบหรือเปล่านะครับ ก็คือแบบ สภาพบ้านของยายปอบเนี่ย ไม่เหมือนบ้านแล้วนะ ดูโดนรื้อหมดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สภาพนี่คือแบบ แต่ว่าหลังคาเนี่ยยังดีอยู่เลยนะทุกคน ยังพอแบบหลบแดดหลบฝนได้อยู่นะครับ แต่ว่าดูข้างล่าง เละหมดแล้วนะพี่ๆนะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนมีคนมาทำพิธีอะไรสักอย่างนะ ผมรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยจะนานเลยนะครับ นี่นะ เป็นเทียนอะทุกคน เหมือนมีคนทำพิธีอะไรบางอย่างเลย สังกะสีนี้ก็ผุพังหมดแล้วนะครับ ไอ้กระหังแน่จริงก็ออกมาดิ มึงไปกินไก่ชาวบ้านหมดเลยเหรอ ผมว่าไอ้กระหังเนี่ยมันต้องแอบอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยนะครับทุกคน โอ้โหพี่ๆดู ผุพังหมดแล้วนะครับ จอมปลวกเนี่ยกินแล้วนะ ทุกคนสังเกตดูนะครับ โดนรื้อหมดเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยสภาพเนี่ยดีกว่านี้เยอะ ไอ้กระหังถ้ามึงอยู่นี่ได้จริงก็ออกมา มึงได้จริงก็ออกมาดิกระหัง ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกับที่ผมเนี่ยเจอในป่าอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ ทุกคนถ้ามันไม่ออกมาเนี่ยผมเนี่ย จะต้องหา ที่แอบนะครับ จะ หาที่แอบนะพี่ๆ บางทีมันอ่ะอาจจะรู้นะว่าผมมาแล้วก็มันอาจจะหนีนะครับ แต่ว่ามันต้องกลับมาแน่ๆเลยผมว่า เพราะว่ามันอะไปจับกินไก่ชาวบ้านนะครับ เข้าไปจับกินไก่ตอนคืนพี่ๆคือแบบในหมู่บ้านเลยอะทุกคน เดี๋ยวผมจะแอบหลังกอไผ่นี้ดีกว่าทุกคน น่าจะมิดชิดกว่านะ โอเคทุกคนนี่เลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเนี่ยเข้าไปดูคลิปพี่วิชัยนะพี่ๆคือแบบมันเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆนะครับเหมือนเนี่ยเหมือนมันจะมาอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเคทุกคนครับ เดี๋ยว เราเนี่ยมานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะกล้าออกมาหาผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ย รู้สึกเสียวหลังยังไงไม่รู้นะทุกคน รู้สึกแบบ ผมเนี่ย มีคนจ้องมองเลยนะครับ น่ากลัวมาก น่าเป็นความรู้สึกนะครับพี่ๆ เฮ้ย เอ้า อะไรขยับวะพี่ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ไอ้กระหังป่าเนี่ยมันมาแล้วนะทุกคน เจอไหม นู่นนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยมันยังไม่รู้นะว่าผมเนี่ยแอบดูมันอยู่ตรงนี้นะครับพี่พี่ พี่ได้ยินเสียงไหม นู่นเลยนะ มันมาแล้วนะครับ ผมจะดูดีว่ามันเนี่ยกลับมาทำอะไรนะครับ ก็คือรอบที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยไปเจอที่ป่าอาถรรพ์นะพี่ๆน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับทุกคน เดี๋ยว ผมจะเตรียม หนังสติ๊กออกมานะครับ นี่นะ ที่ผมใช้นะเป็นลูกแก้วนะครับลูกแก้วเนี่ยลงอาคมเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าโดนนี่ผมบอกเลยนะว่าไม่รอดนะครับ มันต้องมีระบมบ้างเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผีกระหังเนี่ยออกมาแล้วนะทุกคน เฮ้ย มึงมาทำอะไรที่นี่ไว้กระหังป่า
บอกกู มันน่ะเป็นใคร
มึงอย่าเข้ามานะเว้ย มึงไปจับกินไก่ชาวบ้านเหรอ
กูเหี้ย
ทุกคนได้ยินเสียงที่มันพูดไหม มันบอกว่ามันหิวนะครับ มึงหิวก็ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปจับกินไก่ชาวบ้าน แล้วมึงมาอยู่ที่นี่ทำไม
นั่นของกู
ทุกคน แล้วมึงมีที่อยู่เหรอ ฮะ ไอ้กระหังชั่ว ไปจับกินไก่ชาวบ้าน
มึงมาทำอะไร ฮะ กูถาม
กูมาไล่มึงไง มึงอะ ออกไปไกลๆเลย
มึงคิดว่ามึงจะทำอะไรได้
กูสามารถปราบมึงได้แล้วกัน ผมขอเนี่ยตั้ง
ไม่ใช่ของกูไม่อยู่เลย
ฮะอะไร
ไม่ใช่ของกูไม่อยู่เลย
มาดิ เป็นไงมึงเจอลูกกระสุนอาคมกู มาดิ มึงคิดว่ามึงแน่เหรอมึงแน่จริงมึงก็มา
มึงอยากลองก่อนได้ไหม
มา มึงแน่จริงเหรอ เข้ามา เข้ามาดิ เข้ามา มึงเข้ามา ทุกคนมันเอาไอ้เนี่ยกระด้งบังนะครับ เข้ามา พี่ มามึงจะอยู่ที่นี่ดีๆหรือว่ามึงจะออกไป
มึงจะทำอะไรกูได้
ฮะ
ฮะ
มาดิ เฮ้ย มึง เฮ้ย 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 มาดิ มาดิ มึงได้แค่นี้เหรอวะ
เดี๋ยวมึงเจอกู
ทุกคน มันเข้าไปข้างในนู้นแล้วนะครับ ไอ้กระหังแน่จริงมึงออกมา มึงมาแล้วเหรอ ได้เลย มึงเข้ามา เข้ามาดิ โหพี่พี่
เฮ้ย เฮ้ย มึงจะทำอะไรกูได้ หนังสติ๊กกระจอกกระจอกเนี่ย
กระจอกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาดิ มึงมา มึงมา มาดิ เรื่องจะแม่ละ มา โอ้พี่พี่มันสะบัดได้นะครับ แล้วจึงเข้ามา เลลิลูนะเวลาเราของ ใจใจ มาดิ ทุกคนมันวิ่งเข้าไปข้างในนู้นแล้วนะ หายไปไหนแล้ววะทุกคน มันไปนู่นแล้วนะ ไม่รู้มันหายไปไหนนะครับ มาดิกะหาง
เก็บอ่ะ มาดิ เอ้ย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 ตาย
เออไปก่อน
เอ้ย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 
ไปก่อน ทุกคนช่วยด้วย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไปก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงเอ้ยมึงเอ้ย มา มาเลย มา
ทุกคน เออ พี่ ดู เลือดออกเลยพี่พี่เอ้ย เออ ทุกคนดูดิ เหมือนจะโดนเล็บมันเลยอ่ะ อ่า แสบมากทุกคน โอ้ย อ่า โอ้ย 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 อื้อหือ พี่พี่ โอ้ย เหมือน มันเนี่ยจะหายตัวได้เลยนะครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งไปฝั่งนู้นนะแล้วทีนี้เนี่ยอยู่ๆมันมาด้านหลังผมนะครับ มันวิ่งเข้าไปข้างในนู่นแล้วนะ โอ้ย แสบมากเลยพี่พี่ เอฟ ซี ไปไหนแล้ววะ ต้องคอยดูดีๆแล้วแหละพี่พี่ เหมือนมันวับมาได้อ่ะ โอ้ย ผมแสบมากเลยพี่พี่ เอฟ ซี นี่นะ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเดี๋ยวนะครับพี่พี่ เดี๋ยวผมเนี่ยขอเช็ดก่อนนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมวิ่งไล่ตามนะครับทุกคน แต่ว่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะ แบบอยู่ก็หายต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ ก็คือแบบ อ๋อผมเนี่ยเกือบสู้มันไม่ได้เลยอะ มันมีวิชาอาคมแก่งกล้ามากเลยนะทุกคน มันเข้าไปข้างในนู้นแล้วนะทุกคนผมจะไม่เข้าไปตามดีกว่า อ่าผมแสบขามากเลยตอนนี้ นะครับอ้อ โอ้ย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยจะออกจาก ที่นี่ก่อนดีกว่า มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอ๋อ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องหาวิธีจัดการมันให้ได้เลยนะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยมาอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่วันนี้ผมมาเนี่ยผมเจอมันมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับผมแต่ว่าผมถามว่ามันไปกินไก่ชาวบ้านใช่ไหมมันบอกว่าใช่มัน มันไปกินไก่ชาวบ้านนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบออกจากที่นี่กันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับไปล้างแผลนะครับ อ่าเหมือนผมเนี่ยโดนมันกัดหรือว่าโดนเล็บมันก็ไม่รู้นะครับพี่ๆผมเนี่ยพี่มันกระเด็นเลยนะครับผม ไปทุกคน อ่า โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้เดินออกมาจากบ้านยายปอบนะครับ เดี๋ยว นี่นะทุกคนแผลนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับ ไปล้างกับน้ำมนต์นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันแสบมากเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ย โดนมันกัดหรือว่าโดนเล็บมันนะครับพี่ๆ เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยยิงโดนมันหลายรอบเลยนะครับแต่ว่าเหมือนมันเนี่ยจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับพี่ๆครับ อ่าผมแสบแผลมากเลยรอบนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยต้องมาจัดการใหม่แล้วนะครับผมก็โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ผมเนี่ยเจอนะครับพี่ๆครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่านะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับพี่ๆหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจเนี่ยได้มาปราบมันนะครับทุกคนครับไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม